แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้
ก็เลือกชมคลิปนี้ผมมีข่าวดีๆมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ ก็ถ้าผู้ติดตามครบนะครับ 22,000 sub นะครับ ก็เร็วๆนี้ก็คือขาดอีกประมาณ800 sub ทุกคนช่วยกดด้วย แล้วก็ผมมีบัตร Garena มาแจกต่างๆมากมายภายในคลิปนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็ไปดูคลิปกันต่อได้เลย
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire นะครับ คลิปในวันนี้นะครับผมกับช่อง God Gamer C นะครับส่วนในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาดูกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดเลยเป็นกิจกรรมนะครับนะเป็นสอนหาโทเค็นนะครับที่มาใหม่ล่าสุดในเกมก็จะเป็นส่วนหน้ากิจกรรมมาใหม่เลยนะครับผมก็จะมาดูในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมLegendary นะครับกาชานะครับปั่นไวไฟคูณ100นะครับเข้าชาร์จ Energy การันตีไอเทมของอีกมากมายนะครับก็จะเป็นกล่องกาชาในนี้ก็จะเป็นของสุ่มนะครับประมาณนั้นคร่าวๆเนาะก็จะเป็นรุ่นรับท่าบูย่านะครับบูย่าเป็นประมาณนี้เลยนะคนดูก็จะเป็น ส่วนด้านท่าบูย่าที่สายแรนะครับน้ำก็มีระยะเวลาถึงวันที่8ก็คือ อีกประมาณพรุ่งนี้นะครับก็เป็นวันที่8ก็มีระยะเวลาประมาณ6วันเท่านั้นสกิจกรรมวัน Wi-Fi คูณ100เข้าชาร์จ Energy การันตีของที่มาเป็นEnergy กาชานะครับแล้วก็กล่อง21เป็นสำหรับกล่อง2021นะครับนะเป็นสเตทอะไรสเตดิโอดัชเชอร์นะครับส่วนหน้ากิจกรรมนี้นำโทเค็นนะครับโทเค็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโทเค็น2021 Happy New Year ก็สามารถแลกเป็นชุดสำหรับอันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น RUK ที่เขาใส่กันนะชุดไอ้นะสีขาวแล้วก็กิจกรรมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เป็นไอดอลนะครับนะก็เป็นโทเค็นดาวที่สามารถแลกเป็นเขาเรียกเป็นเซตมังกี้นี่ครับเป็นเซตมังกี้ประมาณนี้เลยนะคนดูก็จะเป็นสำหรับเซตมังกี้ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เซตมังกี้ก็จะเป็นเซตลิงเนี่ยประมาณนั้นคร่าวๆนะครับทุกคนแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีเซตสำหรับเซตอันนี้ก็จะเป็นเซต Cosmic Splash นะครับตอนนั้นคือเอามาเป็นชุดทะเลนี่ก็แพงอยู่นะใช้ได้เลยนะคนดูสำหรับเซตนี้นะครับ นี่โคตรเท่จริงๆ นะครับสุดแรงเลยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นสำหรับอันนี้เป็นเซตมนลักฟีไฟนะครับเป็นส่วนหน้านี้เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกไงอ่ะก็เป็น เป็น มาลองกองแกงนะครับลืมไปเลยนะครับแล้วก็นี้เป็น60โทเค็นและเป็นเซต Origin Summer เป็นบูบีสำหรับสีส้มนี่ครับ แล้วก็นี้เป็นเซตนะครับ Step Up นะครับที่เอามาเป็นโกลยอตอนนั้นก็คือ rare มากแล้วก็ตอนนี้ก็คือหา rare แล้วของตอนนั้นคือเป็นสีทองนะก็ตอนนี้ก็เป็นสีม่วงเป็นกล่องอันนี้แต่ภายนั้นน่าจะเป็นสีทองแล้วก็ถ้าให้หัวใจนะครับมอบใจให้เธอ I have you นะครับเป็นส่วนนั้นท่าทางนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะคุณดูเห็นไหมแล้วก็มีกระเป๋าเพหลามตอนนั้นคือเป็นโค้ดนะครับโค้ดที่แพงมากนะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกก็อยู่ในเว็บพวกเว็บต่างๆนะครับที่สุ่มของสุ่มเพชรสุ่มบัตรกรีน่าสุ่ม เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นประมาณนั้นนะคนดูก็จะเป็นประมาณนั้นเลยสำหรับเซตต่างๆนะครับโอเคนะคนดูก็จะสุ่มของต่างๆภายในเกม Free Fire นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมโอเคนี่ครับมีสำหรับเซตต่างๆในนี้ก็จะเป็นเซตมากมายเลยนะครับ ที่เข้ามาสู่เกม Free Fire ก็สำหรับโทเค็นเซเลบโครสตาร์โทเค็นสำหรับโทเค็นดาวนะครับ เป็นสำหรับโทเค็นดาวนี้สามารถหาในไหนถามว่าหาในไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็น add-on นะครับ อันนี้เป็นรอบที่1นะครับเดี๋ยวจะมารอบเรื่อยๆเลยร้านค้าเดี๋ยวไปดูกันหน่อย เข้าไปเลยนี่เป็นกล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องซื้อนะครับ ก็เป็น10กล่อง max ก็250เพชรนะครับ แล้วก็สำหรับเซตเนี่ยก็จะมีสุ่มได้เป็นสำหรับมีโอกาสสุ่มได้มังกี้นะครับนะบิสซิเนสนะครับ แล้วก็นี้เป็นมังกี้บิสซิเนสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ของผมได้ไงเป็นประมาณนี้ แล้วก็โทเค็นประมาณนี้เลยที่ผมบอกว่าหาโทเค็นหาได้จากไหนนะครับ หาได้จากนี้เลยนะครับ เป็นโทเค็นดาวเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับคนดูเนาะก็จะเป็นอภิหากาพความแรงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับคนดูแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ถามหาสำหรับพวกเพจพวกโค้ดเมื่อไหร่จะได้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดคอมเมนต์แรกด้วยนะครับ ถ้าครบ 22,000 sub เดี๋ยวผมจะมาแจกให้ถ้าใครแบบครบพอดีคลิปไหนแบบเป๊ะๆอะไรเงี้ยอาจจะคลิปนี้ฟุกไปแสนวิวอะไรเงี้ยทุกคนก็ ใครไม่แรกก็คือได้เลยนะครับเป็นส่วนหน้านะครับเพชรเลยฟรีนะผมก็จะแจกให้นะครับโอเคนะให้ครบ 22,000 sub ก่อนแล้วก็เมนแรกนะทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับอย่าลืมกันนะทำตามกันด้วยกติกากันด้วยนะครับโอเคแล้วที่เราก็มีอัปเดตมามั้งเนี่ยอันนี้เป็น บอสอะไรนะบอสช็อตนะครับจูเนียนะครับเป็นสำหรับ เซตประมาณนี้เลยนะครับเป็นสำหรับเซตหัวขาวแดงนะครับนี่ประมาณนี้เลย17 ชั่วโมงนะครับระยะเวลาประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเซตอะไรเซตเนวินเลลิสนะครับเซตคาวินนะครับแล้วก็เซตอะไรเนี่ยเซตตาสการเรตนะครับประมาณนี้เลย แล้วมารอยอนะครับกดไปดิปึ้ง โอ้ยตายนะครับ ปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง มาเปี้ยง ว้ายเค็ม ประมาณนี้เลยนะคนดูโอเคนะครับในการสุ่มกิจกรรมตะกี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ25เพชรนะครับ25เพชรเท่านั้นนะครับเพียงแค่25เพชรเรามีสิทธิ์ลุ้นรับสำหรับหน้ากากลิงมังกี้นะครับเท่มากเท่มากเอาจริงแล้วก็มีมาลองกองแกงบูบีดดาวนะครับคือดาวนี่คือหมากาบความแรงเลยนะครับจริงๆนะทุกคนเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็กิจกรรมไม่มีอะไรมากนะทุกคนโอเคสำหรับใครที่อยากได้โค้ดอยากได้เพชร Free Fire อะไรตอนนี้ก็คือมีกิจกรรม IAK ด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับAK ใน Lucky Royale นะครับนี่อเมริกาโลดอนนะครับเมกาโลดอนอพอชานะครับนี่เป็นประมาณนี้เลย นี่ครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปดูอเมริชันกันหน่อย ประมาณนี้เลยนะครับเมกาโลดอนก็จะเป็นสำหรับถ้าเรายิงศัตรูได้แล้วก็คือจะเป็น แถบชื่อขึ้นมาเป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็เป็นส่วนหน้าเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีส่วนหน้าเวลาสังหารศัตรูได้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปลาฉลามขึ้นมานะครับก็คือผมจัดไปแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะมีแจกส่วนหน้านี้อยู่เนาะก็จะเป็นเซตไอเนี่ยลิงเนี่ยเป็นบิสตันนะครับบิสตันนะครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับใครที่อยากได้กดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับถ้าครบนะทุกคนโอเคนะครับแล้วก็คลิปนี้ไม่มีมากแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับไว้เจอกันเลยนะครับผม
แต่กูก็ยังไม่พอที่กูยังไม่ตายกูได้ยังบอกใจไว้อย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้ร้องถึงแม้ว่ามันจะเคยพังที่ทำมันยังไม่พอมันถึงวันที่กูต้องพร้อมแต่กูก็ยังไม่พอที่กูยังไม่ตายกูได้ยังบอกใจไว้อย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้ร้องถึงแม้ว่ามันจะเคยพังที่ทำมันยังไม่พอมันถึงวันที่กูต้องพร้อมให้ประสบการณ์กูมาเล่ากูเคยติดเพลงที่มันเศร้าใช้ชีวิตที่น้ำเน่าแต่มีสองขาที่ต้องก้าวเดิน I gonna fly กูอยากจะบินต่อไปให้มันสุดใจและกูก็บายเรื่องที่ต้องคิดที่จะทำให้มันหลุดไปไม่ได้สายไปถึงมีผู้คนพยายามที่